ศาลยกฟ้องสนธิหมิ่นประมาทบิ๊กอ๊อด ห้า ประเด็น ชี้เป็นการติชมโดยสุจริต ศาลอาญายกฟ้องนายสนธิลิ้มทองกุล ในคดีหมิ่นประมาทพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง อดีตผบตร และอดีตนายกสมาคมฟุตบอลใน ห้า ประเด็น โดยศาลเห็นว่าการกล่าวอ้างของนายสนธิเป็นการติชมโดยสุจริต ประเด็นที่ถูกฟ้องร้องนั้นเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยา การขึ้นเงินเดือนของพลตำรวจเอกสมยศ เรื่องตำรวจไซด์ไลน์ การฮั้วประมูลลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีก และลำดับอันดับของฟุตบอลไทยลีก ทนายความของนายสนธิอธิบายว่าศาลพิจารณาจากพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงต่างๆ เช่น คำให้การของพลตำรวจเอกสมยศเอง และความเห็นของกฤษฎีกาเกี่ยวกับการขึ้นเงินเดือน แม้จะมีคำพูดไม่สุภาพบ้าง แต่ศาลเห็นว่าไม่ถึงขั้นหมิ่นประมาท เนื่องจากเป็นการวิพากษ์วิจารณ์บนพื้นฐานข้อเท็จจริงที่มีอยู่ และเป็นการติชมโดยสุจริต นายสนธิแสดงความพึงพอใจต่อคำพิพากษา และยืนยันว่าจะขึ้นเวทีปราศัยในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน เพื่อกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออก การปราศัยครั้งนี้ นายสนธิเชื่อว่าจะมีประเด็นสำคัญที่จะนำเสนอ แม้จะระบุว่ารัฐบาลชุดนี้พูดอะไรไปก็ไม่สะเทือน แต่ก็แสดงความมั่นใจว่าจะมีผลต่อสถานการณ์ทางการเมือง